ครับ สวัสดีครับ วันนี้อีกวันหนึ่งใกล้จะถึงวันที่สามแล้ว วันที่สามคือวันที่กำหนดการที่จะทดลองสูบน้ำ นะครับ น่าจะเอา น้ำมาพักที่บ่อพักก่อนนะครับ วันนี้ขออนุญาตรายงานความคืบหน้าของโครงการครับ จากข้างหน้าประตูส่วนแรกนะครับ เป็นจุดบริการน้ำแร่ เราโชคดี ตรวจสอบคุณภาพแล้วเราได้น้ำแร่ใช้นะครับ แล้วก็งวงช้างนะครับงวงช้างตรงนี้ ซูมเข้าไปดูนะครับ เอาไว้ เติมน้ำนะครับสำหรับรถดับเพลิงสำหรับน้ำที่จะ เอาไปทำฉุกเฉินนะครับ นี่ก็คือจุดหนึ่งที่จะให้บริการ นะครับ งวงช้างเราจะมีอยู่สองจุดอีกจุดหนึ่งอยู่บ้านยางคำนะครับ นี่ก็ บริเวณหอถังนะครับ ถังสำรองนะครับ เขียนป้ายโครงการเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะขึ้นไปดู จะ ขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบน ว่าจะวิวจะสวยขนาดไหน เข้าสู่บริเวณหอถัง ครับตามมา โครงการน้ำบาดาล อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับนี้ชื่อเต็มๆของโครงการ นี้ก็จะเป็นบริเวณป้ายป้ายตัวโครงการนะครับแน่นหนาถาวรลงเสาเข็มตรงนี้จะเป็น บริเวณของบันไดบันไดยาว นะครับสองข้างจะเป็น ที่ คนพิการนะครับสำหรับคนพิการขึ้นนะครับเรา เออพิการหรือพิ ครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งคือ อ่าตรงที่ถังกรองสนิมนะครับ อันนี้คือ จุดที่จะช่วยในการบำบัดบำบัดน้ำนะครับ นี้ก็ เข้าสู่ บริเวณทางขึ้นครับ อาหารลองเนกขึ้นก่อน ไป ท่านรองยัน อะไรดีเนี่ย เดิน ก่อนมาไป เออ ห้ามตดนะ
เอาท่านนายก
ครับ นี่จะ ขึ้นดูหอถัง ใครที่กลัวความสูงก็จะได้ซ้อม โอเค เอ้า ไป ครับต่อไปจะเป็นการหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จาก ทิศทิศอย่างเหนือ
ทิศใต้
ทิศใต้อ่าทางทิศใต้ทางทิศใต้จะเห็นวิวนะครับวิวของ ภูเม็งทอง แล้วก็บริเวณสระน้ำหนองแวงใหญ่ มาที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับ มีศาลปู่ตา ปู่ตาของเราอยู่ตรงนั้นอยู่ฝั่งทางทิศเหนือ นะครับตรงนั้นเป็นบ่อพัก อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อพัก แล้วก็มาตรงที่ หอถังสูงนะครับที่เราเรียกกันเล่นๆย่อๆนะครับยักษ์เขียว ยักษ์เขียวของเราอยู่ตรงนี้เป็นจุด ส่งน้ำนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะสูง สี่สิบเมตรนะครับ แต่บริเวณถังน้ำที่ สำรองน้ำนี่จะสูงประมาณเก้าเมตรนะครับเก้าเมตร เพื่อสำรองน้ำแล้วก็ดึงขึ้นข้างบนปล่อยจ่ายสิบสี่หมู่นะครับ อันนี้ ช่วงวันที่สามคิดว่าจะทดลองสูบ สูบน้ำมาที่ถังพักก่อนนะครับ นี่ก็ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับใคร อยากจะมาชมนะครับความคืบหน้าของโครงการนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่หนองแวงหมู่เจ็ดนะครับ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าจะทดลองสูบน้ำก่อนนะครับในตัวโครงการการจัดตกแต่งสถานที่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ สวยมากครับ